สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหสมะพินิมิตสาวุธันตัง คริเมขลังอุทิตโครเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมะพิยุชิสพรันติงโครัมปนา ระวะกมะคมัทยักขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกมะสนีวสุธารุนันตัง เมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ อุคิตะคัตขมะตหิต มะตหัตถาสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตัง อิทธิพิสังขตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถมุทรัง อิวะคัพพินิยาจินจายะทุทวจนัง ชนะกาเม ยมัชเฉสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโรปิตะมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสะ วิธินาชิตวามุนินโทเตชะสาภวตุชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตหัตถัง พรหมังวิสุทธิชุติมิธิปกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยวาจโนทินทิเนสรเตมตันที หิตวาเนนะกวิวัฏฐานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถ หิทายะ สัพพปานินาง ปาเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุ ชยมังคลัง ชยันโตโพธิยา มูเรสกยานังนันทวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชลมังคะเร อปราชิตปัตรังเกสีเสปัตตวิโปคะเร อภิเสเกพุทธัส อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคลัง สุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโตจะ สุยิ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทธาโสถีภวันตุเต สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ธูเปคะเรโพธิคะเร ตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุ ปูชิตา โสตถิงกโรน เตถะวิหารมันทะเร เถราจะมัชเฉ เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปตี อุปัสสา อุปัสสกา คามาจะเทสานิคามะจะอิสรา สัมปา นะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราปิ ชราภุชาเยปิ อันทะสัมภวา สังเสทชาตา อัทโวปปาติกา นิยยานิกังธัมมวรัง ปฏิจจะเตสัพเพปิ ทุกขสะกโรนตุสังขยัง สัท ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุครา สังโฆโหตุสมโขวะ อัฏฐายะจะหิตายะหิตายะจะ อัมเห รักขตุสัม ธัมโมสัทธัมโม สัมเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธ สาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโตกาเรเทโวปวัสตุ วุฒวุ วุฒิภาวายะ สัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตร ชังนิจจังรักขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมมะ ธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตา เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพยา โรกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธยา ทานังททันตุสัทยา สีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ ระขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะระขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ ระขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ